มาครับทุกคนเรามาเจอกับ Dragonball ภาคเด็กเป็นสติกเกอร์นะ มาครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อเลยนะครับกับ แพ็คที่ มาเรามาลุ้นกันต่อเลยนะครับกับ แพ็คที่ห้านะครับ เป็นช่วงสุดท้ายก็เดี๋ยวสามกันนะครับ โอเค รอดครับรอด ถ้าเป็นใบพิเศษเนี่ยคือผมจบเลยเนี่ย โอ้โห อ่ะซองที่หนึ่งครับ พลาดแล้วนิดนึงนิดนึง นิดนึงครับทุกคน ใบแรกครับ อืม อันนี้ได้แล้วนะครับมีแล้ว อันนี้อันนี้ไม่โดนครับอันนี้มีแล้วอันนี้โดนไหม ไม่โดนนะครับ อุ้ย อันนี้อันนี้มีแล้วอันนี้ยังไม่ได้นะครับ อันนี้ยัง โอ้อันนี้ซ้ำเลยซ้ำแล้วนะครับอันนี้โหทุกคนผมพลาดแล้ว ผมไปตัดโดนนะครับใบนี้ ต้องตัดระวังหน่อยละไม่ไหวละไม่ได้ละเทพเจ้ามังกรด้วยใบนี้ทุกคน สองใบเลยผมขอแยกไปก่อน อันนี้ผมพลาดเองนะครับ พลาดมาก ไปดูกับ สองที่สอง ขออนุญาตกดต่ำนิดนึง สองที่สองนะครับ รอบหน้าต้องระวังมากกว่านี้ละ อันนี้น่าจะมีแล้วมีแล้ว มีแล้ว มีแล้วโอ้ยอันนี้ซ้ำเลยเห็นชัดๆว่ามีแล้วแน่นอนโอ้ยนี่ มาสามเลยนะครับอันนี้มีแล้วนะเป็นยังไงนะครับมาสามเลยครับรอบนี้ เจ็ดเทพเจ้ามังกรมานี่นะครับโอเคยังไม่ซ้ำ สองที่สามครับ โอ้ย ยังครับใบนี้ยังไม่มี ใบนี้ยัง ใบนี้น่าจะยังนะครับ อันนี้มีแล้ว มีแล้ว มีแล้วมีแล้วครับอันนี้เจ็ดเจ็ดมีแล้วและใบนี้ มีแล้ว อ่ะสองต่อไปโอ้นี่ มีใบที่อะไรเนี่ยหกเอ็ดมีแล้วครับนี่ใบนี้ มีแล้วมีแล้ว มีแล้วครับ มีแล้ว เดี๋ยวก่อน อันนี้มีแล้วครับมีแล้วอันนี้มีแล้วครับเยอะด้วยอันนี้มีแล้วและยาจูเบตก็มีแล้วนะครับ ต่อต่อต่อ มีแล้ว อืม กับใครกับขาครับ อันนี้มีแล้วครับ มีแล้ว มีแล้ว นี่ต่อกันเลยครับทุกคน ใช่ไหมใช่ สองใบนี้ครับ ต่อเห็นๆเลยนะครับ เยี่ยมเลย มีแล้วครับ และมีแล้วไอ้อันนี้นี้ นี่ไง ว้าว สวยงามครับ ไปลุยกันต่อเลย เฮ้ย อ๋อ ยังไม่พิเศษนะครับ อันนี้มีแล้ว มีแล้ว ยังครับ อันนี้น่าจะยังนะ ยัง มีแล้วครับ มีแล้ว มีแล้ว ใบนี้ยังครับทุกคน ยังครับ ยัง อันนี้มีแล้ว และอันนี้ก็มีแล้วนะครับ ยังไม่เจอใบพิเศษเลยนะครับ ใบพิเศษ ถ้าเป็น A พิเศษคือใบจะใหญ่นะครับ มีแล้วครับ เอ๊ะ แปดสิบเอ็ด เอาละ ผมคาใจ แปดสิบเอ็ด ครับ แปดสิบเอ็ด คาใจต้องดูหน่อยครับ ดูโพยก่อน แปดสิบเอ็ด อ่ะ มีแล้วหนึ่งใบนะครับ มีแล้วหนึ่งใบ โอเค มีแล้วนะครับ อันนี้มีแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล่ะ อืม คาใจอีกแล้ว ดูก่อนครับ คาใจต้องดูครับ ยังไม่มีครับ โอเค หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็ยังไม่มีด้วยนะครับ อันนี้ โอ้ ซ้ำเลยนะครับ มีแล้ว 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 และมีแล้วครับ อันนี้ ไปกันต่อ ถ้าเป็นใบใหญ่มานี่เต็มเฮนะครับ ยังไม่ใหญ่นะครับ เฮ้ย ใบนี้เนี่ย ผมว่ายังไม่มีนะ สองสี่หก สองสี่หก ผมว่ายังไม่มีนะ นี่ยังไม่มีเห็นไหม ตรงเลเซอร์ครับ ยังไม่มีครับ ยังไม่มี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เอาละ ต้องดูหน่อย ต้องดูหน่อย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด โอ้ย มีแล้วครับ มีแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสอง ใบไหนเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสอง ยังไม่มีครับ ทุกคนยังไม่มี มาดูอันนี้ต่อ มีแล้ว อันนี้มีแล้วครับ มีแล้ว มีแล้ว มีแล้วและมีแล้วครับ ลุยกันต่อเลย ว้าว ใบพิเศษครับอันนี้ มาแล้วนะครับ ใบพิเศษนะครับ กระบอง อี เอ็กซ์ สอง ยังไม่มีนะครับ ใบนี้ มีแล้ว มีแล้ว อันนี้ยังไม่มีครับ มีแล้ว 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 มีแล้วนะครับ โอเค ต่อเลย รัวๆครับ มีแล้ว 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 อันนี้เป็นภาพเดียวกันนะครับ ที่อยู่ในใบใหญ่ด้วยกันนะครับ มีแล้ว มีแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ใบนี้เหมือนจะยังนะครับ ร้อยแปดเก้า ขอเช็คครับ โอ้มีหนึ่งใบแล้ว โอเค เยี่ยม อันนี้ยัง ร้อยสี่เจ็ด นี่ขาดพอดีเลย ร้อยสี่ห้า ร้อยสี่เจ็ด นะครับ นี่เหมือนจะยังนะครับ ร้อยหกห้า โอ้มีแล้วหนึ่งใบนะครับ มีแล้วและมีแล้วนะครับ อันนี้ สิบเอ็ด ครับ ยัง มีแล้ว มีแล้ว นี่ ต่อกันครับ ว้าว สุดยอด สุดยอด สวยๆเลยครับ อันนี้มีแล้ว มีแล้ว อันนี้ยังนะ ขอดูก่อน ร้อยสี่สิบสอง เอามีแล้ว เหลือสี่สิบสามนะครับ ร้อยหกแปด มีแล้ว อันนี้มีแล้ว และใบนี้มีแล้วนะครับ มาดูกับ สองสุดท้ายแล้วนะครับ มีแล้ว มีแล้ว อันนี้น่าจะยังนะ สองห้าหก เอ้า มี เอ้า มี นี่ไง ยัง ยัง ยังนะครับทุกคน อันนี้มีแล้ว มีแล้ว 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 และ มีแล้ว โอเค รอบนี้เราได้ใบพิเศษคือใบนี้นะครับ ลุยกันต่อครับ